สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศเนี่ยมันเศร้าๆครับผมตีห้าเศษๆครับ มาฮอดจอดถึงครับที่ทำการแสดงมาแรกนี่ครับ สนามทูปะ สนามกีฬาทูปะเตมีครับปูนครับไฟสนามฟุตบอล ครับ บรรยากาศครับ ให้พี่น้องเห็นกัน มาฮอดจอดถึงแล้วครับรถทีมงาน ทีมงานมาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครับรถบัสรถทัวร์ จอดกันเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศเศร้าๆ ครับ อันนี้จะเป็นรถพวกพ่อค้าแม่ขาย รถเครื่องเล่น จะไปไหนกัน
หามุมนอนหน่อยข้างนอก
เออ บรรยากาศครับโอ้ นี่ครับ พาพี่น้องเล่นเยี่ยมเบิ่งบรรยากาศ สวย ครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ครับ สถานที่ทำการแสดงพี่น้องเอ้ย ไปง่ายมาง่ายติดถนนครับ พี่น้องรู้จักดี สนามทูปะเตมี ปทุมธานี ครับ บรรยากาศครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งโอ้บรรยากาศใส่ ลูกไทยคลิปไปเนาะเนาะ อันนี้แม่นหยังเนาะนี่เนาะ กองไม้บ่ คือเป็นตานอนดีแท้วาง เป็นตามาเขียนเปนอนดีแท้ ผู้ใดมาปูสาดจองแล้ว โอ้ย คือแน่นอนแท้ว่ะ ไม่หยังล่ะนี่ รถบด รถอัด โอ้ เออปูสารนี่ก็ดีเด้อเนาะ มีสารมาปูอยู่นี่ เขาคือสิบ่ใช้งานดอกติ
ห้างแล้วครับเขาไม่จอดเลย
เนาะ รถอัดสนาม
ครับ
อัด มีหม้องแขวนเปบ่วะ เขียนบ่ได้คือเก่าพอกระเทิน เบียดเสา หม้องนี้เพิ่นแม่นอันอู่รถเขาอันนี้ คักโพดแล้วคันเขาให้นอน วันหยังคือมื้อนี่ วันหยุดบ่วะ จังหวะนี่ล่ะ พุ่นละยังหาเบิ่งทางหลังพุ่นละ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไฟใหญ่พ่อใหญ่แหลม ไปมึงไป โอเค เอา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 มาหลายแท้ สนามกีฬาครับ ข้างในจะเป็น สนามเนาะ ครับ บรรยากาศ เช้าๆครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าเอามื้อแลงพี่น้องอย่าลืมมาเป็นกำลังใจกันครับผม ฝากพี่น้องนำมื้อแลงครับ รถเครื่องปั่นนะก็สิเข้ามาฮอด แมลงนี่พอๆกับลำย่องน้องหินเห่าครับเพื่ออ่าน้องเน็กอาจจะมาอีกน้องเน็กอาจจะมาอีกก็ได้ เห็นเกินๆกันอยู่เมื่อคืนในว่าเน็กจะตามมาอีก นี่แหละครับ รถเครื่องปั่น ของทีมงาน สงสัยแลนเติมน้ำมันเนาะ เอฟ ซี ทั่วประเทศ เมื่อก่อนเนี่ย ครับ บรรยากาศครับผม เดินทางมาถึงแล้วครับสนามกีฬาทูปะเตมี
เนี่ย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 สนามกีฬาเนี่ย บอกเขาไปอาบน้ำมาดิจำได้ป่ะ อาบน้ำอ่ะ นี่มองเดียวนั่นนะ แกไปพี่เฮ้ยเฮ้ยแกไปพี่